ภูเขาค่ะ มองไกลๆค่ะ
ข้างนอกมีทุ่งนา
ตรงนี้ทุ่งหญ้าเอ้ยไม่ใช่ทุ่งนาค่ะ
ใครเล่นบ้าง ใครเล่นบ้าง
โอ้ยนี่ประกอบค่ะ ถ้าไม่มีใครเล่นก็ผูกใส่ข้างหลังก็ได้ค่ะ
อ๋อทำของต้นไม้ใช่ไหม
ว่าทำไมมันนิ่ง
ลมยังไม่มา
เอาไอเด็กไทยมันไม่ร้อนเหรอมันไม่ใส่เสื้อ
สมัยโบราณค่ะ
โอ้ร้อนนะน่ะ
ลมมันเย็นครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์แป๊บเดียวค่อยเข้าลมก็ได้ค่ะ
ก็จะเหมือนกันนะ
อ๋อนี่ก็ ว่าไงครับ แต่ดูแล้วก็
ผ่านแล้วแหละ
ก็จะดูรู้เรื่องกว่าเนี่ย แต่อันนี้เขาก็วาดหลายอย่างอยู่
อันนั้นมัน
แต่เขาก็ดูแล้วความตั้งใจดีอยู่แต่พอดีเขาอาจจะขาดเทคนิค
อืม
พอดีนี้เด็กเขาเอา งานจริงมาแล้ว
อืม
มาทำเขาก็เลยมันก็เป็นรูปร่าง
อืม
ครับถ้านี่เขา ถ้ามีรูปควายว่าเขาก็วาดตามร่างตามจริงแผ่นนี้มันสามารถร่างเส้นได้
จะเป็นฝีมือ รายละเอียดเขาจะดูออก
เขาขาดแต่เทคนิคครับ จะมีความตั้งใจวาดหลายอย่างนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดเขาว่า
เขา
ครับ
เขาผสมผสานอยู่
ใช่ผสมผสานอยู่ แล้วก็
ริเริ่มอยู่แต่ว่าเทคนิคอะไรอาจจะ
กัน
เทคนิคการวาด
ขาด
โอ้ย
ฝึก
อืม
เรื่องเทคนิคการใช้ลายเส้น
การลงสีลงแรงเฉพาะตัวตัวไอ้นั่น
ค่อยฝึกเพิ่มเติมค่อยมาฝึกกับพี่เขาก็ได้ ค่อย
พี่ไหน
เอาค่ะโอเคเลย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ ทางเคลื่อนไหวนี่พร้อมเอ้ยจุมล่าครับ จุมล่าก่อน จุมล่านี่3 ชั่วโมงกัน
เอาชิมลา
CMS เอาเว็บ CMS ครับ
อืม
มาประจำ เจ้าของมาประจำ มาดู จุม